สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะพามากินปลาบึก ปลาหมึก ราดน้ำจิ้ม แต่ตอนนี้เรายังบ่ทันราดแล้วเราสิมาราดนำกันเนาะ มากินกันเลย ปลาหมึกราดน้ำจิ้มหน้าตาจะเป็นแบบนี้เด้อหมึกดำเด้อ มา มากินนำกันเลย กราบทักทายสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็พบกับช่องสาวดาอีกแล้ว มื้อนี้ถ่ายจากมุมในบ้านคือเก่า มื้อนี้ได้ น้ำจิ้มราดปลาหมึกหรือปลาหมึกราดน้ำจิ้ม <laughs> ห่างหายไปหนึ่งมื้อมากินนำกันเด้อ เริ่มจาก มากินหนวดมันก่อน กินหนวดก่อน <laughs> นี่โอ้ยโอ้ยแมงวัน น้ำจิ้มปลาร้า อืม อืม ปลาหมึกราดน้ำปลาร้า แซ่บเลย อืม กินนำกันเด้อทุกคนเด้อแซ่บๆนำกัน อืม อืม หมึกดำ อืม แอบเดือดแตง อืมตัวใหญ่ๆอวบๆมา กินนำกันเลย กินแบบนี้ อืม อืมยังไง อืม แซ่บเลยพี่น้องเลย มาเลยมาเลยกินนำกันเด้อ อืม ถ้าจีกเป็นชิ้นๆกินเนาะ อืม น้ำจิ้มปลาแดก อืม แซ่บไหม มา อืม อืม อืมอืม อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ลองให้กินมึงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อ นี่มากินกันต่อเลย กินเป็นชิ้นๆเนาะมันใหญ่พอเนาะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ไปลองให้กินบ้างเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ขอขอบใจสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ้า